ปีนี้เป็นทั้งปีเลยเรียกได้ว่าเป็นปีที่แฟนคลับให้โอกาสด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆเลย
เออ
ทุกรูปแบบสายงานเลยทำมาหมดแล้วในปีนี้
อ่า
เอแคร์คิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงเขาถึงให้โอกาสเอแคร์ขนาดนี้
เพราะว่าหนูว่าด้วยว่าจังหวะต่างๆด้วยอย่างเงี้ยความพร้อมต่างๆนะทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเล็งเห็นเราในเรื่องของการร้องเพลงเรา entertain ได้ในเรื่องการแสดงเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นงานในรูปแบบต่างๆในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำกว่าคนอื่นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างปีนี้คือผลงานละครเราต่อเนื่องมากทั้งหนังทั้งละคร
ต่อเนื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นแบบ character มันหลากหลายมาก
character หลากหลายค่ะก็เป็นการพลิกบทบาทในหลายๆเรื่องเป็นการ challenge ความสามารถในการแสดงมากๆมีการแบบว่าใช้น้ำตาบ้างอะไร
เออเออ
อ่า
อย่างเงี้ยก็หลายบทบาทจริงๆค่ะ
เออ
ก็เรียกได้ว่าเอางี้ก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้กำกับท่านไหนเชิญเราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็ยินดีไปหมดเลยแล้วก็คือแบบไม่เคยแบบปฏิเสธเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันคือโอกาสอะ10
หรอ
ปีมีครั้งหรือเปล่าหรือก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้ถ้าโอกาสมันเข้ามาหนูก็ไปแสดงได้หมดเลยถ้าหนูว่างนะ
อ่าอ่า
แล้วเราก็บอกว่าโหไปก็ไปแจมๆก็นั่นแหละมีคิวแค่นั้นแหละ
เอาจริงเหรอ
ก็ยังดีกว่าไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไปหมดไปได้
เพราะหลายคนบอกว่าเราไปแสดงแต่พอออกมาปุ๊บอ้าวเอแคร์ไป
ไปแจมๆใช่
ไอ้อย่างทอประกายแสดเราออกมา2 EP แรกแล้วเราก็ล้มจักรยานแล้วก็ไปเลย
ใช่แล้วก็ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบโดยเฉพาะหนังแบบตระกูลของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยจะไปแบบแจมๆให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรามีคิวแค่นั้นแล้วเราก็บอกพี่พจน์ว่าเราตายเลยก็ได้นะพี่พจน์
หรอ
จริงเหรอ
เดินออกมาเล่นฮาตลกเสร็จปุ๊บพี่เขียนบทให้หนูตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำลายตัวละครไปเลย
ทำเป็นตัวละครไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีเวลาแค่นั้นแต่ว่าก็อยากไปอยากไปร่วมจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปได้หมด
ไม่แต่ว่าแต่หลายคนมองในมุมกลับกันว่าระดับเอแคร์ทำไมถึง เขายังไงเจ้าของหรือผู้จัดให้บทมาแค่นั้นเองเหรอ
ได้ ให้น้อยจังอะไรอย่างงี้
จริงๆหนูว่ายินดีมากกว่าจริงๆชอบมากที่แบบไปแจมๆไปแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยเ
อ่าฮะ
อ๋อแสดงว่าเป็นที่ตัวเราใช่ไหม
พราะว่า ใช่เป็นที่ตัวเราด้วยเป็นหลักๆเลยคือเราชอบไปแจมชอบไปแบบไปแอบแอบแค่นั้นเลยแบบบทชาวบ้านแบบบทขี้เสือกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะแค่นั้นเลย
แล้วบทยาวๆมีติดต่อบ้างไหมคะ
บทยาวๆมีค่ะคือที่รับล่าสุดก็คือน่าจะเป็นใจซ่อนรักที่เพิ่งจบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเรียนรู้การทำงานในวงการละครเนาะ
ค่ะอ่าฮะ
ซึ่งมันขัดจาก YouTube เรามากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็เรียนรู้ว่า ถ้ารับเรื่องต่อไปเราคงจะหาเวลาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่งั้นเราจะเหนื่อยคือช่วงนั้นมันก็เหนื่อยมากเพราะว่างานใน YouTube หนูก็หนักพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบว่าเชื่อไหมว่าหนูมีรายการชื่อว่ารายการหาทำใน YouTube ในช่องหนูเป็นรายการทำอาหาร หนูถ่ายเที่ยงคืนนะเบื้องหลังความฮานั่นคือหนูถ่ายเที่ยงคืน
กินข้าวตอนเที่ยงคืน
ใช่
ไอ้ที่นั่งหน้าบ้านอ่ะนะ
ไม่ที่ทำรายการทำอาหาร
ทำอาหารกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำครัวค่ะ ที่หลิงออมก็ไปออกแล้วนะ
อ่าฮะ
เออ
นั่นแหละคือจะบอกว่ารายการนั้นอ่ะจริงๆบางเทปถ่ายเที่ยงคืนเลยเพราะว่าเวลาชีวิตมีแค่นั้น
อ่า
พอเที่ยงคืนปุ๊บตี 3อาบน้ำสระผมปุ๊บตี 4ไปกองละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ดังนั้นไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะไปจำบทละครเลย
อ่า
โทษนะคะเวลาที่จำบทคือเวลาอึตอนเช้าคือต้องรีบเปิดบทเร็วเลยรีบจำรีบจำอะไรอย่างเงี้ย7
เออ
โมงเริ่มถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นั่นน่ะคือการเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเราจะต้องทำงานวงการซีรีส์ทำการละครเนี่ยคือเราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่ค่อยมี
แต่ว่าเขามองในมุมกลับอย่างเมื่อกี้พี่ถามว่าทำไมผู้จัดให้บทเราแค่นี้ทั้งๆที่รู้สึกว่าเป็นระดับเอแคร์ควรจะได้เล่นละครยาวหรือมีบทมากกว่านี้แต่เป็นที่ตัวเราเองเพราะว่า
ค่ะ เป็นที่ตัวหนูเองเลยเพราะว่าหนูมีคิวน้อยมากแต่อยากทำ
เออ
พอมีเวลาน้อยๆแบบนี้อย่างที่บอกว่านอนน้อยเหมือนกันกระทบสุขภาพไหมคะ
ห่วงสุขภาพมากครับโดยเฉพาะอายุใกล้30อุ้ยเหมือนจะมี product ขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ไม่มีนะคะ
มี tie-in สิคะ
ทำงานเยอะแต่ยังไม่โทรมเลยค่ะเพราะว่าไอ้แค่มีตัวนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือจริงๆห่วงสุขภาพตัวเองเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคน plus size เราเป็นคนที่อายุ น้ำหนักเยอะเนาะคนก็จะห่วงเรื่องเบาหวานแล้วอย่างเงี้ยจะบอกว่าโรคต่างๆเนี่ยตรวจเช็คทุกปีไม่มีแต่สิ่งที่มีแต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดคือเรื่องของภาวะการพักผ่อนน้อยเพราะอย่างที่เล่าตารางชีวิตคือหนูแบบชีวิตสวิงมากเลยอย่างเงี้ยล่าสุด เป็นงูสวัสด์อายเพื่อนมากไม่กล้าเล่าให้ใครฟังว่าเป็นงูสวัสด์รู้สึกว่าเป็นโรคแบบว่าอีนี่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อภูมิแพ้
อ่า
มันพักผ่อนน้อยนั่นคือสัญญาณเตือนรู้สึกว่าเราต้องนอนให้มากกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ตรงนี้เล็กๆประมาณเหรียญบาทแต่ก็เล่าให้มันใหญ่นะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเป็นทั้งหลังเลยจริงๆไม่แค่นี้เหรียญบาทประมาณนี้
อ่ะ
อ่าไม่ทันรอบตัวในปีนี้
ไม่พันไม่พัน
ยังไม่ถึงเหรอ
แต่เล่าให้เพื่อนฟังว่าเกือบพันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแค่นี้
อ๋อ
ให้ดูใหญ่เข้าไว้ให้ดู
อ่ะ
ให้ดูใหญ่ให้
ใหญ่เข้าไว้
อ่ะ
ดูใหญ่ไปปรึกษาหมอลง story หาหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น
เพื่อขำเพื่อให้กินสมุนไพร
เออ
แสดงว่ามันเป็นสัญญาณแล้วว่า
สมุนไพร
เป็นสัญญาว่าเราใช
ภูมิแพ้
่
ภูมิคุ้มกันระบบพร่องหมายถึงว่า
คือก่อนหน้านี้หนูอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแข็งแรงมากเพราะเราเป็นเด็กไงเราอายุ20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใกล้30ปุ๊บมันก็รู้สึกว่าโอ้ยร่างกายมันใจเราไหวแต่ร่างกายเราไม่ได้ไหวเท่าเหมือนตอนที่เราเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นในการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องโรคภัยล่ะไอ้แขกกลัวไหมเพราะว่าคนรอบตัวเราจริงๆก็เกิดหลายอย่าง
เพราะว่ามันมีอาถรรพ์แก๊งหิ้วหวี
ใช่อาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีใช่
ทุกคนต้องเป็นหนึ่งโรคที่
ใคร
รุนแรง
ก็ตามอายุ30อาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีคือจะต้องมีโรคอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็ระแวดระวังกันว่าใครจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราเลือกอะไรคะ
อย่างมีเขาเป็นโรคเกี่ยวกับตับใช่ไหม
โอ้พี่มิกเป็นตับเนาะพี่ตูน
กะทิอ่ะตูน
กะทินี่จะเป็นเรื่องของแบบว่าความวืดหลับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ตูนก็จะเป็นมะเร็งเอ้แค่น่าจะเป็นสิวก็พอแล้วล่ะ
อ่า
30เป็นสิวหัวช้างพอละ
หนักแล้วเนาะโอเคแล้วหนัก
อัปเดตแค่นี้พอ
เออ
เรามีกังวลไหมเพราะวันนั้นที่อัดคลิปแล้วหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นอาถรรพ์
อุ้ยกังวลจริงๆจริงๆเรื่องเนี่ยเพิ่งคุยกันในวงสนทนาเมื่อวันก่อนนะว่าอายุ30เราจะเป็นโรคอะไรไหม
เออ
อย่างน้องน่ารักก็เคยบอกว่าไม่เกี่ยวติดคุกไปแล้วหนูถือว่าหายกัน
อ๋อเราเป็น
หนูใช้ภาวะความเครียดไปหมดแล้ว
อาถรรพ์เหรอแก้อาถรรพ์ไปแล้ว
หนูติดคุกแล้วหนูต้องไม่มีโรคตอน30หนูบอกอุ้ยอีทาติดคุกแล้วก็ไม่มีโรคแล้วโอเคแล้วกูจะเป็นอะไรดีวะขอให้เป็นสิวหัวช้างก็พอแล้วตอนอายุ30ไม่อยากเป็นอะไรแล้วอ่ะกลัว
อ่า นี่คุยกับเอิร์กไหมว่าเอิร์กเธออยากเป็นโรคอะไรก่อน
พี่เอิร์กนี่เป็นคนที่กลัวเรื่องสุขภาพที่สุดในโลก
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอที่สุดในโลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนกลัวหมดอ่ะแม่ไม่มีใครอยากเป็นโรคอ่ะ
การที่มันมีอาถรรพ์เป็นอย่างเงี้ยเรามีการไปทำอะไรไหมปรึกษาหมอหรือว่าไปบนหรืออะไรไหมถ้าจะ
ก็ไม่ถึงขั้นบนแต่ว่าเรียกได้ว่ามีการปั้นหุ่นตัวเองสำลิดไปแล้ว <laughs> เอาอะไรก็ตามให้ไปลงที่หุ่นอย่าลงที่เรา
เออ
เอาเหรออ๋อแก้เคส
แก้เคล็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันทำให้พอขึ้นเลข3มันทำให้วิธีการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน
ปรับเปลี่ยนมากขึ้นค่ะก็เรียกได้ว่าไม่มาก <laughs> คือคนอ่ะหนูมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลังตาคือหนูยังไม่ได้เป็นโรคอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าใจนึงก็แบบหรือว่าเราก็เตรียมตัวเองไว้นั่นแหละพักผ่อนให้มันพอดื่มน้ำอาหารครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่คิด
มันแป้วๆใช่ไหม เพราะเพื่อนในแก๊งเรา ทุกคนได้รับโอกาสได้รับสิทธิ์นั้นทันที
ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคไง
แล้วมันปรับได้จริงๆใช่ไหมแค่เพราะว่างานมันก็เข้ามาด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราคิดมัน
ปรับได้มากเลยค่ะอย่างอ๋อ เดือนนี้ที่ผ่านมาทั้งเดือนเลย หนูมีปัญหาด้านกล่องเสียงซึ่งตอนนี้คำค้นหาใน TikTok อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอแคร์เป็นมะเร็งเอแคร์ป่วยเป็นอะไร
เออ เออ
อ่ะ
แถลงตรงนี้คือหนูมีปัญหาด้านกล่องเสียงคือหนูอะสัปดาห์ที่แล้วคือหนูไม่มีเสียงในการพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูต้องไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยตลอด2
อ่ะ
ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนใน TikTok ก็พฤติกรรมแปลก
วิเคราะห์ไปเรื่อย
ไม่ถ้าพูดเฉยๆไม่กดตะกร้า
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่า1แถม1นั่นแหละมาเลยยอดมาเลยคือเราต้องอินแล้วเวลาเราไลฟ์ที่2
เออ
ชั่วโมงแล้วไลฟ์มา2 ปีเต็มอ่ะแม่
เออ มันเจ็บผ่านเนาะมันก็กระทบ
ใช่ถ้าแล้วอะไรกล่องเสียงมันขึ้นเป็นตุ่มแล้วอ่ะอีกนิดเดียวต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการวางยาสลบและผ่าตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่อยากอยู่ตรงนั้นก็เลยใช้วิธีการกินยาก่อนเริ่มแรกกินสเตียรอยด์ครั้งละ4
เออ
เม็ด เดือนที่แล้วเนาะที่ขึ้นคอนเสิร์ตตันไปตันไม่หายต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้น3 เข็มซึ่งจริงๆเขาฉีดเข็มนึงก็เก๋แล้วอ่ะหนู3 เข็มฉีดปุ๊บโอ้โหไข่ข่อยนี่คันเลยนั่งคันเลยอุ้ย
มันใครอะไรจะไม่
ไข่อันพระคันอ่ะเคยฉีดมามันจะคันทั้งตัวแบบอุ้ยมันวืด
ยิบยิบเหรอยิบยิบเหรอ
เออเออเออ
มันยิบเลยมันยิบเลย มันยิบปุ๊บก็ยังไม่มาก็ยังรักษาอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหมอบอกว่างั้นด้วยตามน้ำหนักจริงๆต้องกิน12 เม็ดซึ่งหนูอ่ะกินยา12 เม็ดมันดูน่ากลัวไงหนูก็เลยพยายามหนีไปตลอดอย่างเงี้ยรอบนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูจะยอมกิน12 เม็ดต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินปุ๊บหมอบอกว่าแต่ถ้ากินน่ะ ต้องช่วยหมออย่างหนึ่ง คือให้เงียบปาก4 เดือนเต็ม หนูบอกอ้าวแล้วอาชีพหนูอยู่ตรงนี้ให้หนูทำอะไรอ่ะ4 เดือนเต็มอ่ะ
มันคืออุปกรณ์หากินนะ
ก็ใช่ก็เลยแทบทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามบอกว่างั้นโอเคงั้น1 เดือนเนี้ยจะพยายามไม่พูด1 เดือนเดือนตุลาเนี้ยพยายามไม่พูดเลยไม่รับงานไม่ทำงานอะไรเลยลงแต่คลิปเก่าๆรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยวิเคราะห์ไปว่าเราเป็นโรคร้าย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เสียงกลับมาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมีเสียงแล้ว จะโปรโมทเพลงใหม่เพลงอะไรทำจินอักเสบทั้งนี้หรอไม่มีเพลงใหม่ไม่มีโปรโมทเพลงทั้งนั้น
เอออะไรงี้พอมีปัญหาจะเสร็จมาเพิ่งกลับมาไม่กี่อาทิตย์แค่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมันจะมีทันคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าแล้วเหรอ
อาทิตย์หน้าต้องทันแน่นอนค่ะก็คือไม่พูดเลยตอนนี้เลย
นี่เราก็พูดไม่เยอะ
โอเค
ไม่ระหว่างทางเชื่อไหมว่าระหว่างสัปดาห์นี้มันยิ่งสัปดาห์ที่มันใกล้คอนเสิร์ตวีวิดวันที่31 ตุลาเนี้ยคือหนูไม่พูดกับใครเลย กระทั่งซ้อมอ่ะทุกวันนี้ไปซ้อมเต้นอ่ะซ้อมเต้นแต่ปากขยับแต่ไม่ออกเสียง
โอ้เก็บเสียง
save
เก็บเสียงเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้องสดเลยทีเดียว
ไว้
เอ้ย
วิทนีย์ฮิวสตันค่ะ
คิดว่าจะวางตัวเองเป็นแบบไหนคะในคอนเสิร์ตนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นดีว่าเลยเป็นดีว่าแก้มมหันตภัยค่ะใกล้กันเลย
ดีว่าเลย อ่า
มหันตภัยมีแค่แก้มแล้วก็หนูที่ร้องได้
อ่า
ไปค่ะ
เออ
ใกล้ๆประมาณนั้นเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นที่คลิปมิกล่าสุด
เรื่องเรื่อง
ค่ะ
ร้องไห้
บัตรเรื่องบัตร
อ๋อพี่มิกร้องไห้คือเลิกล่าสุดคือเราอะวางแผนกันว่าเราอะอยากขายบัตรประมาณ 5,000 ใบ ซึ่งตอนนี้มันก็เหลือประมาณ 1,000 ใบซึ่งคนก็ยังไม่บางคนก็ยังไม่ได้รับการรับรู้ว่า 31 เนี้ยมันจะมีคอนเสิร์ตวีวิดเกิดขึ้น
มี
คือคนก็ยังไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตมันคืออะไรจริงมันคือคอนเสิร์ตด้วยปาร์ตี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีสันทนาการต่างๆอีกมากมายในงานแหละที่มันเคยเกิดขึ้นมา2 ปีก่อนวันนี้ปีนี้มันจัดขึ้นแล้วมันใหญ่กว่าเดิมแต่ทีนี้สปอนเซอร์เราอะคือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะซึ่งคนก็จะบอกกันว่าโอ๊ยมันแบบว่ามันไม่ได้ใกล้บ้านเขาเดินทางยังไงไปไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ซื้อและที่สำคัญวันที่31
อ่า
ตุลาเนี้ยมันเป็นวันพฤหัส มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยยังไม่ได้ซื้อกันพี่มิกก็เสียใจแบบว่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมีความลับนะคะ
ไม่ใช่วันหยุด อุ้ย มีกิมมิกเหรอ
พักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเรากลับมาคุยกัน
อ้าวเดี๋ยวกลับมา
เออ เอาไปไงให้ spoil
ชีโสดแล้ว
ใคร
พี่มิกอ่ะ
โสด
เขาร้องไห้เพราะเขาอกหัก
อ้าวไม่ได้ร้องไห้เพราะบัตรขายไม่ได้เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ด้วยแล้วก็อกหักด้วยสองเรื่องประกบกัน
สวิงมาแบบนี้ไหม
กระเทยมันมีการสวิงอารมณ์ไง
เอ
อ่าฮะ
อ
บัตรที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งไหนแคร์คอนเสิร์ต
จริงๆตอนนี้วางไว้ 5,000 ตอนนี้1,000ก็ให้เข้างานแล้วค่ะ แต่จริงๆได้5 คนจริงๆแต่ว่าตอนนี้มันเหลือที่ประมาณ1,000ที่ค่ะ
อ่ะไม่งั้นให้เอแคร์โปรโมทว่าในคอนเสิร์ตมันจะไปเห็นอะไรบ้าง
โอ้โห แน่นอนคือปกติอ่ะฮิวหวีเราชอบไปลงคลิป vlog เที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ยถ้าหลุดจากไทยไปเนี่ยคือฮาโลวีนเป็นเทศกาลที่สนุกมากทุกคนได้แต่งตัวทุกคนได้มาปาร์ตี้ด้วยกันรู้สึกว่าในเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจัดกันเองชื่อว่าหวีวีดปาร์ตี้ค่ะเป็นปาร์ตี้ด้วยคอนเสิร์ตด้วยมาดื่มมา drink กันนะคะมาแต่งตัวแซ่บๆกันวันที่31ตุลานี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
ไม่เคยเห็นอะไรจะได้เห็น
ไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นแน่นอนค่ะเซเลบริตี้ดารามากันหมดทั่วประเทศเลยที่สำคัญคอนเสิร์ตแต่ละคนเนี่ยคือหนูจะมีโชว์5โชว์เลยรวมถึง Friend of ฮิวหวีด้วยก็คือแก๊งบ้านยักษ์แก๊งเพื่อนๆทุกคนจะมีคอนเสิร์ตตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยสนุกแน่นอนค่ะ
แล้วคนดูต้องเตรียมตัวไงนอกจากมีบัตรแล้วต้องทำอะไร
จริงๆเตรียมตัวยังไงก็ได้เลยแต่งตัวยังไงก็ได้เช่นกันเพราะว่าเราแบบพยายามบอกธีมกว้างๆแล้วว่าผีไทยอินเดียญี่ปุ่นจะได้หมดเลยค่ะขอให้แต่งตัวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลย
อ่า